บุ้มบั้มบุ้มบั้มนะครับมุนีมุเนอนี่ก็มาทีหลังหมดนะครับนะมาทีหลังนะครับไอ้ไอ้นั้นนี่ยิ่งมามาหลังสุดเลยนะ นะครับเออมาหลังสุดนะครับมุนีเขาก็บอกแล้วไงนะครับว่าถามนะครับไอ้ท่านนั้นเนี่ยมันรักไอ้จำเลยไหมไม่ได้รัก นะครับมุนีเขาบอกแล้วไงเขาคุยกันแล้วไงนะครับไม่รักเขาทำเพื่อครอบครัว นะครับเห็นไหมล่ะ นะครับท่านนั้นมันก็ทำเพื่อครอบครัวทั้งนั้นนะครับทุกคนทำเพื่อครอบครัว นะครับเออเพราะเขานะครับไม่มีงานตกงานนะครับ นะครับตกงานตอนนี้ได้เมียใหม่อีกแล้วนะครับเออได้เมียใหม่นะครับเขาตกงานนะครับเนาะ ตกงานมันก็ต้องจำใจต้องทำ นะครับจำใจต้องทำนะครับทีนี้ นะครับรักกับเมียทำเป็นเหี้ยอะไรไม่เป็นสักอย่าง นะครับเออเมียทำมันก็มีเมียเด็กอะนะครับเนาะนะครับคนมันอายุเท่าไหร่นะครับไปมีเมียเด็กอะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ เออ นะครับนานวันเห็นพฤติกรรมจำเลยนะครับทั้งสองแล้วก็เสียดายเงินที่โอนให้จริงๆนะครับคุณณัฐพรนะครับมันไม่รู้จักใครแล้วนะครับเห็นไหมมันไม่รู้หรอกว่าใครโอนให้มันไม่โอนให้มันนะครับขนาดหมอปลาช่วยมันขนาดไหนนะครับมันยังเนรคุณได้ นะครับมุนีช่วยมันขนาดไหนมันยังเนรคุณได้ นะครับเออแต่ละคนน่ะมาช่วยทำให้มันน่ะมีฐานะดีขึ้นเนี่ยมันน่าถ้ามันสร้างพันธมิตรตั้งแต่ครั้งแรก นะครับมันสร้างพันธมิตรตั้งแต่ครั้งแรกนี่นะนะครับลุงมงคลว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะ นะครับมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะแต่ไอ้นี่นะครับมันไปไล่ทำลายเขา นะครับมันไม่รู้จักบุญคุณไงนะครับมันมันคิดว่ามึงทำบุญกูแค่นี้นะครับมึงทำบุญกูแค่นี้แล้วมึงก็คงจะไม่ทำอีกแล้วนะครับมันก็ปะไหลไปหาคนใหม่เรื่อยๆนะครับคนเก่ามันก็ลืมเห็นไหมล่ะคนเก่ามันก็ลืมนะครับเออ นี่นะครับก็คนที่ยังยังอวยยังปกป้องมันอยู่นี่นะตอนนี้นะครับนี่นั่นนะครับไปพวกที่ขายของนะครับเดี๋ยวนี้นะครับไปดูช่องมุนีดินะครับเออมันขายแต่ลีอานะครับขายแต่ลีอาขายแต่สินค้าของเขาละ กดติดตามให้ลุงมงคลแล้วนะคะขอบคุณมากนะครับคุณเบลล่า นะครับเออ เออ อิซาเบลล่านะครับอืมน่าน่าน่าจะเป็นอิซาเบลล่านะครับขอบคุณมากนะครับเนาะคุณวัยวุฒินะครับลุงลุงลุงอวยพรให้ให้เขามีเมียให้เป็นโหลโหลนะครับเนาะเออนะครับอืมมันก็แปลกดีนะครับพวกนี้นะครับ วัยวุฒิจันทร์เสวตนะครับอืมคุณอาฮากิมีสวัสดีค่ะนะครับมันมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเออมันก็จะเป็นลักษณะสนมเป็ดน้อยวัยวุฒิสวัสดีค่ะนะครับ คนสายนี้นะครับคนสายนี้นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าสายบาปนะครับมันมาจากไหนมันมาจากคดีนะครับลักพาตัวเด็ก นะครับลักพาตัวเด็กแล้วก็นะครับนำเด็กไปนั้นไปปล่อยนะครับเออ จนทำให้เด็กขาดอาหารขาดน้ำขาดอาหารตายลักพาตัวเด็กนี่นะนะครับมันมีสองขะสองจังหวะนะนะครับลักพาตัวเด็กแล้วนำเด็กนั้นไปปล่อยนะครับมันมีสองจังหวะลักพาตัวเด็กเอาไปให้ใครไม่รู้นะครับมันจะมีขาดช่วงอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเขาเอาไปทำพิธีหาเหวอะไรไม่รู้ของเขาอะนะครับเออแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาเอาเด็กมาคืนแล้วนะครับไอ้จำเลยมีหน้าที่เอาไปปล่อย นะครับไอ้จำเลยเนี่ยมีหน้าที่เอาไปปล่อยลุงมงคลเชื่ออย่างนั้น นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเชื่ออย่างนั้นนะครับมันจะแท้หรือไม่แท้ไม่รู้แต่ละเราคิดนะครับเราคิดว่านะครับมันต้องเอาขึ้นไปทางเส้นห้วยบุงไง นะครับนั่นแหละนะครับเป็นจุดนัดหมายของมันมันรับมาจากไหนมันก็มาส่งจงจงจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจำเลยมันถึงนะครับไม่ไปยุ่งนะครับเออไม่ไม่เข้าไม่เข้าพวก นะครับมันหาวิธีการนะครับที่จะนะครับนำเด็กเนี่ยนะครับขึ้น นำเด็กไปไว้ที่ไหนถ้าไปปล่อยตามถนนมันไม่ได้ นะครับไปปล่อยตามไร่ตามสวนมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าว่าเด็กไม่ตายเนี่ยนะครับถ้าเขาถามว่าหนูไปมากับใครนะครับเออนะครับเดี๋ยวมันจะบอกว่านะครับเออนะครับ เออว่าอะไรนะก็ว่าอะไรนะก็จำเลยทั้งสองเนี่ยไปเออไปไปกวักไปเรียกมันมามันก็มานะครับเห็นไหมล่ะเออแล้วไปตรวจสอบทำไมทำอย่างนั้นแล้วก็มีสิทธิ์ติดคุกได้นะถ้าไม่ติดคุกไม่ได้มันก็อายเขานะ นะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงมงคลทุกท่านนะครับจากประเทศฮ่องกงค่ะนะครับโอ้ฮ่องกงเลยนะครับนะเออนะครับเตรียมต้อนเตรียมต้อนรับจำเลยด้วยนะครับฮ่องกงนะครับนะเออจำเลยตีตั๋วแล้วนะครับตอนนี้นะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับนะ